กูอยู่โพส
มาดิ
มาเด
เอาปะ
มาเดมึงเอาปะเอาปะ
เอาปะ มึงเอาปะล่ะ
เอาปะล่ะ ก็มาเดมันยิงกันตายปะวะทีมเรา
เดี๋ยวเพิ่งนึง ไม่ต้องอยากรู้ตอนเนี้ย ถึงเวลาเดี๋ยวมาเอง
เย้ถึงเวลาเดี๋ยวมาเอง แต่ขอเลือก skin ก่อนละกัน <coughs> วันนี้แล้วกันกระบอกใหญ่ดี
ไอ้เหี้ยมันปีนไม่ได้วะ
เพื่อนช่วยด้วย
<laughs>
เพื่อนมันอยู่กับกู
ไหน
มันอยู่กับกู ตาย
โอ้ ต้องเล่นเต่าล่องหนน่ะ
เพื่อนช่วยหน่อย เพื่อนช่วยหน่อยมันจะอัดตัว
เต่านี้แม่ง ไม่เฟี้ยว
ตาย
ก็
หืม Back to Chicago ว่าไง
ก็ ก็
ว่า
ก็
ตายอีกหนึ่ง
ก็
ว่า
ก็
เฮ้ยเรียกทำไมเนี่ย
<laughs> ก็
<coughs> เฮ้ย ไอ้นี่อย่าจี้ดิ
ได้ยิงไง
ไม่ได้ยิงเพื่อน <coughs> ผมไม่เคยยิงเพื่อนอยู่แล้ว เฮ้ยสไนมันหนักจังวะ เพื่อนเข้ามาหาหน่อยดิอยู่โพส
กอดเธอ
ตาย
ก่อนเธอจะ
อันนี้เพื่อน
ทิ้งไป ให้หัวใจมันทรมานสัตว์ คาร์ดิซิตี้
โอ
แม่งจะเล่นกับคาร์ดิซิตี้
้ โอ้ เจริญพรอ่ะ โอ้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เธอเธอเธอ เธอเธอเธอ ฉันมาแล้วเอาดิ เธอไม่เข้าใจ เธอไม่เข้าใจสิ่งใด
ช่วยหน่อย ตายหนึ่ง เจ็บแล้วเจ็บแล้ว เจ็บ นิดเดียว โอ้ยิงไม่โดน โอ้
โป้ย
ม้วนเลยนักหนาวะ มาดิสัตว์
โอ้สวย
ม้วนเลยนักหนาวะ
โอ้
โอ้ โอ้ โอ้
มาเด นี่ เกลียดที่สุด
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยตัวเองอยู่แป๊บนึง
เอาคุยเพื่อน
โอ้
ตายอีกหนึ่ง <coughs> กำลังไป เดี๋ยวเลยชูเอาเพื่อนกูบังลม ตายอีกหนึ่ง พับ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 
โอเคละชูชะชะชูชะชูชะชะ
ชูชาชูชาชา
โอเคละชู โอเคละจ้า
คุณจะเลือกอะไรครับ
ระหว่าง
ระหว่างอะไร ระหว่างเราสองคน
ระหว่าง โอ้ ระหว่างยิงไม่โดน
กับ
กับยิงไม่โดน คุณจะเลือกอะไรครับ
หลังโพสเข้ามาแล้ว เม็ดนึงเจ็บแล้ว โอ้ยยิงไม่โดน เม็ดนึง
แป๊บนึงครับ
ตาย เพื่อนมีแม็ก เอส วี ดี ปะ
โอ้ ตาย
ตายไอ้สัตว์ มาเด้
คุณจะเลือกอะไรครับ
ระหว่าง
ระหว่างเลือกอยู่กับเขา กับเลือกอยู่ด้วยตัวเอง คุณจะเลือกอะไรครับ
อุ้ย มาดิ
โอ้โห
กูจำโหดไอ้สัตว์
ยิงอัดตัวไอ้เหี้ย
คุณจะเลือกอะไรครับ
คุณจะเลือกอะไรครับ คุณจะเลือกอะไรครับ
ตาย
อานอสเตริโอ
ไม่กล้าออกโพสเลยเฮีย
คุณจะเลือกอะไรครับ
ระหว่างคุณมาเกิดกับผม หรือผมกลับไปเกิดใหม่กับคุณ <laughs>
รถมาแล้ววะ โอ้สัตว์
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย โอ้โหโดนไอ้โลนโอ้โลน